สวัสดีครับ วันเวลาผ่านไปไวเกินคิด จนไม่อาจปรับจริตคืนกลับหลัง เพราะชีวิตไปผูกติดอนิจจัง ต่างวนว่ายอยู่ใกล้ฝั่งให้ชั่งใจ หลายชีวิตผ่านวิบากแม้นยากยิ่ง ต่างต่อสู้กับความจริงไม่หวั่นไหว บนเส้นทางชีวิตแสนยาวไกล ทั้งความคิดความฝังใจที่ใฝ่ธรรม ประสบการณ์แวดล้อมจะย้อมสี รู้ผิดชอบชั่วดีที่อยู่ย่ำ จะพรักพร้อมเหตุผลที่ตนทำ คือผลกรรมเราทำไว้ในภพภูมิ วันเวลาผ่านไปไม่ย้อนถอยหลัง แต่สะท้อนความเปลี่ยนไปในก้อนกลุ่ม ตัวตัณหาตัวอยาก ยากควบคุม จะเผาใจเหมือนไฟสุมจะรุ่มร้อน วันเวลาเหลือน้อยลงอย่าสงสัย หมดวันมาเหลือวันไปไม่ผัดผ่อน คนทั้งหลายถ้าเท่าทันก็ไม่ร้อน ก็จะหลุดจากวงจรวังวนกรรม เพื่อกุศลผลบุญอุดหนุนเกื้อ จงเชื่อเหลือนำสังคมพ้นพ้นหนาม ทำฟ้าหม่นให้สดใสและงดงาม ใครเป็นตามคำสอนพ่ออย่ารอใคร ครูเล็กลำปางวารกรออนไลน์ วันเวลา ผ่านไปนะครับ ความแก่ ก็เกิดขึ้น กับทุกคน ด้วยประสบการณ์และเวลานั้นเราจะสรุปได้ว่า คนแก่ไม่ใช่ภาระ ความแก่ไม่ใช่ภาระ ความแก่ได้มาฟรี เพราะฉะนั้น อยู่ให้ได้ใช้ให้ดีล้วนมีคุณค่านับอนันต์ แข็งแรง ปลอดโรค ก็จะเป็นเรื่องของ ความดี วันเวลาที่เหลือน้อยนั้น เราก็ต้องคิดว่า มันผ่านไปเร็ว เช่นว่า ขณะนี้เดือนเมษาแล้วก็ เป็นเวลาที่ผ่านมาจากปีใหม่ที่เรารู้สึกอีกไม่ไม่นานเลยก็จะเข้า ครึ่งปีแล้ว เพราะนั้นเราก็ต่างวนว่ายตายเกิดอยู่ในฝั่ง หลายชีวิตที่ผ่าน ความทุกข์ยากลำบากก็จะต้องฟันฝ่าต่อไป เพื่อความสุขนะครับ